สวัสดีครับมาพบกับช่องยุทธหนองไผ่ไก่บ้านอุบลนะครับ สำหรับวันนี้เราจะ เตรียมลูกไก่เพื่อจะส่งนะครับวันนี้ครับเราจะไปส่ง ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับอำเภอนาเยียนะครับว่าเราจะเตรียมไก่ยังไงครับ ขั้นแรกเราเอาจะเอาไก่ใส่กล่องก่อนนะครับ จะเอาใส่กล่องไว้ เพื่อคัดแยกตัวที่แข็งแรงนะครับ เราค่อยจะส่งนะครับจะเอาใส่กล่องเล็กไปนะครับ เราจะเลือกตัวที่แข็งแรงที่สุดไปนะครับ อำเภอนาเยียสองร้อยตัวนะครับ อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่ใกล้กันนะครับประมาณห้าสิบกิโลครับ เรา มีค่าจัดส่งนะครับอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ เราจะคัดเลือกตัวที่แข็งแรงให้ก่อนนะครับตัวที่ยังไม่แข็งแรงเราก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ แข็งแรงมากนะครับ เราจะเอามาใส่กล่องใหญ่ก่อนนะครับเพื่อจะคัดเลือกเอา ตัวที่แข็งแรงตัวที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ นำไปจัดส่งนะครับ เราจะแบบคัดเลือกแบบสองชั้นเลยนะครับ นี่ครับ เราจะให้วัคซีนก่อนส่งทุกตัวนะครับให้วัคซีนสามวันแล้วเราค่อยจัดส่งนะครับนะครับ นี่ครับเราจะคัดเลือกตัวที่ ใหญ่ๆให้ก่อนนะครับ ตัวที่ยังเล็กอยู่เราจะไม่จัดส่งนะครับเราจะเลือกตัวที่แข็งแรงที่สุดนะครับให้ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าใครยังไม่เคยเลี้ยงเราจะแนะนำวิธีการเลี้ยงให้นะครับ ไก่เราเป็นไก่บ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามีหลากหลายสีนะครับ เราจะไปส่งเองนะครับ ถ้าอยู่จังหวัดเดียวกันนะครับอยู่ใกล้เคียงครับถ้าเป็นต่างจังหวัดเราก็จะส่งขนส่งเอกชนนะครับ ฟาร์มเรามีตัวตนครับจัดส่งให้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นี่นะครับ เรา จัดเตรียมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำขึ้นรถแล้วนะครับ นี่ครับ เรามาถึงที่หมายนะครับ เอาออกจากกล่องนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ นี่ครับ ไก่เราจะแข็งแรงทุกตัวนะครับ เขาจะรองด้วยแกลบนะครับ ตรงที่เรามาส่งนะครับ ไก่เราแข็งแรงมากนะครับ อายุประมาณ เจ็ดถึงเก้า วันนะครับ ถือว่าแข็งแรงมากนะครับ เราก็จัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจลูกไก่บ้านนะครับ โทรไปที่ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า สี่ หรือ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับ หรือว่าทักมาทางเพจของเรานะครับ เพจไก่บ้านอุบลนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ